สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำ APN ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า TLS สิบสี่จุดสิบสี่ นะครับ เริ่มต้นเลย เพื่อนๆมาที่การตั้งค่านะครับ ตามลูกศรเลย เสร็จปั๊บ ไปหาหัวข้อ การเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อ เสร็จแล้วไปหาหัวข้อ เครือข่ายมือถือ แล้วก็หาหัวข้อ ชื่อ Access Point นะครับ ก็คือ APN พอเข้าไปปุ๊บนะครับ พอเข้าไปปุ๊บ ก็ด้านบนนะครับ ขวามือมีเครื่องหมายบวกและ สาม จุดนะครับ เอ่อ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าผมมี APN อยู่ สาม ตัวนะครับ มีอยู่ สาม ตัว เอ ไอ เอส นี่เป็นตัวดั้งเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดั้งเดิม เอ่อ แล้วก็ TLS ตองเก้า แล้วก็ TLS AdGuard นะครับ อันดับแรกเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ ตรง สาม จุดเพื่อนๆแตะนะครับ แตะปุ๊บมันจะมีคำว่า reset เป็นค่าเริ่มต้น ถ้าผม reset เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ตัว APN สอง ตัวที่ผมเซตมาใหม่นี้นะครับ สอง ตัวนี้ก็จะถูกลบไป ก็จะเหลือแต่ตัวดั้งเดิมนะครับ แต่ว่าข้อดีคือทำให้ เอ่อ APN ของเราเนี่ยมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆนะครับ เริ่มต้นเลยผมจะรีเซ็ตก่อนเลยนะครับ เพื่อทำให้ APN เราเนี่ย เอ่อ มีความทันสมัยขึ้นนะครับ ผมแตะรีเซ็ตนะครับ ต้องการรีเซ็ตการตั้งค่า APN หรือไม่ ผมแตะรีเซ็ตนะครับ พอแตะเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับ ว่าจะเหลืออยู่แค่ เอ ไอ เอส Internet นะครับ ไอ้สองตัวที่ผมได้เซตเอาไว้ก็จะหายไปนะครับ หลังจากนั้นเรามาแตะเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวก เสร็จแล้วชื่อนะครับ ชื่อ APN ผมจะใช้ชื่อว่า T L S นะครับ สิบสี่จุดสิบสี่ อินเทอร์เน็ต นะครับ แต่ตกลงนะครับ เสร็จแล้ว APN ก็ T L S นะครับ สิบสี่จุดสิบสี่ อินเทอร์เน็ต นะครับ เหมือนกัน แล้วก็มาที่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ผมจะใช้ T L S นะครับ สองจุด slash D N S จุด adguard ขีด D N S dot com ตามนี้เลยนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ การใช้ T L S เข้ารหัสสื่อสารกับ DNS ทำให้ผู้บริการหรือบุคคลที่สามไม่สามารถสอดแนมหรือดักข้อมูล DNS ของเราได้นะครับ นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง D AdGuard DNS ช่วยบล็อกโดเมนที่เป็นอันตราย เช่น Phishing หรือ Malware นะครับ อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะช่วย ข้อที่สามนะครับ AdGuard DNS ช่วยบล็อกโฆษณาออนไลน์ได้นะครับ แต่ในการตั้งค่า APN อาจจะช่วยได้บางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้เรามีความเร็วขึ้นนะครับ เราก็แตะตกลง เสร็จปั๊บ ประเภทการยืนยันนะครับ พี เอ พี หรือ ซี เอช เอ พี เราแตะเลยนะครับ เลือกตัวนี้ พี เอ พี หรือ ซี เอช เอ พี นะครับ ชนิด APN นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เราใช้ default default เนี่ยมันเป็นใช้สำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั่วๆไป เป็นประเภท APN ที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ ตัวที่สองคือ เอส ยู พี แอล ก็ใช้สำหรับบริการระบุตำแหน่งนะครับ คือเกี่ยวข้องกับ จี พี เอส นะครับ ตัวที่สาม H I P R I นะครับ H I P R I นะครับ เพื่อให้มีความเร็วสูงสุดนะครับ แต่ตกลง เสร็จปุ๊บ โปรโตคอล APN นะครับ ไอ พี วี สี่ ไอ พี วี หก นะครับ โปรโตคอล Roaming APN ไอ พี วี สี่ ไอ พี วี หก การติดต่อนะครับ เราแตะ ไม่ระบุออกนะครับ แล้วเรามาแตะ แอล ที อี คือ สี่ จี นะครับ แอล ที อี คือ สี่ จี แล้วก็ เอ็น อาร์ คือ ห้า จี ที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ สาม จี เป็นหลักกับ สอง จี นะครับ ซึ่ง เราเลือก สอง ตัวนี้น่าจะพอนะครับ แอล ที อี กับ เอ็น อาร์ นะครับ แตะตกลง ก็เรียบร้อยนะครับ เช็ครายละเอียดนิดนึงว่าไม่ลืมอะไรนะครับ เช็ครายละเอียด เสร็จปั๊บ เราก็แตะ สาม จุด ขวามือนะครับ แล้วก็แตะคำว่าบันทึก อย่าลืมนะครับ บันทึก เสร็จแล้วเราก็จะได้ APN TLS สิบสี่จุดสิบสี่ Internet นะครับ เราก็แตะ กรณีที่เพื่อนๆเซตไม่ถูกต้องนะครับ เอ่อพอเราแตะด้านหน้าของ APN TLS สิบสี่จุดสิบสี่ เนี่ย มันจะเด้งกลับไปที่ เอ ไอ เอส Internet นะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ย มันจะ ติ๊กได้นะครับ มันจะติ๊กได้ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาเทสความเร็วนิดหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ แอปที่ชื่อว่า Analytics นะครับ ด้านบน มีสามขีดแตะปุ๊บ มาเลือก นะครับ ทดสอบความเร็วนะครับ ทดสอบความเร็ว ทดสอบความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆแตะเลย ทดสอบเครือข่ายนี้ ก็ดาวน์โหลดประมาณ สองร้อยสามสิบแปด นะครับ ส่วนอัปโหลดก็ สิบ ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ